นิยายเสียง ไม่รู้ทั้งปวงเท่ากับชีวิตทั้งหมด Ep 6 วางใจในสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ เราใช้พลังงานมากมาย พยายามควบคุมสิ่งต่างๆรอบตัว ให้คนเข้าใจ ให้สถานการณ์เป็นไปตามแผน ให้ใจเราไม่รู้สึก สิ่งที่มันกำลังรู้สึก แต่ชีวิตไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ควบคุมได้ทั้งหมด ฝนจะตกเมื่อมันต้องตก คนจะจากไปเมื่อถึงเวลา หัวใจจะเจ็บเมื่อมันรู้สึกถึงความสูญเสีย เราควบคุมได้แค่การอยู่กับมันอย่างรู้ตัว ไม่ใช่การหลีกเลี่ยง ไม่ใช่การบังคับให้เป็นดั่งใจ ลองคิดดูสิ ถ้าคุณต้องเหนื่อยทุกวัน เพื่อควบคุมบางสิ่งที่ไม่เคยควบคุมได้จริงๆ คุณจะเหลือพื้นที่ให้ความสุขอยู่ตรงไหน บางที การวางใจในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ไม่ใช่การยอมแพ้ แต่มันคือการยอมรับว่าเรากำลังเดินอยู่กับชีวิต ไม่ใช่บังคับมันเดินตามเรา ขอให้คุณวางสิ่งที่แบก ยอมรับสิ่งที่มา และพบว่าชีวิตงดงามในแบบของมันเอง